ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ LOOKNAM ก็หายไปเพราะว่าเศร้า สอบด้วยนะคะ หลาย ๆ อย่างเลย
ทำไมรู้ไหมแจก iPhone 6 ค่ะ อยากได้ไหมอยากได้ไหม นี่ นี่นี่นี่เต็มเลยจดหมายก็มีนะ <laughs> ไม่รู้เอามาทวงหนี้น้ำหรือเปล่านะคะ นี่เยอะมากนะคะ ก็แค่ ตอนนี้มีโปร2แถม1นะ ซื้อไปแล้วก็ส่งแค่ฝาไม่ต้องส่งมาเป็นอย่างนี้นะ แต่อันนี้น้องคือเขาบอกว่าเขาเขียนไม่พอนะคะ เขาก็เลยเขียนมาก็คือ น้ำจะให้เขียนเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกใช้ Extra Body Firming ด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาแกะอ่านกันดีกว่าเรามา
ไหนดูซิว่าลูกค้าเขาว่ายังไงบ้าง เหตุผลที่เลือกใช้ Extra Body Firming
เพราะเคยใช้สเปรย์ร้อนแล้วเห็นผลจริง เห็นผลไวโดยไม่ต้องพึ่งยาหรือเสียค่าสลายไขมันในคลินิกแพงๆอีกต่อไปเลยเหมาะมากค่ะสำหรับคนที่ไม่ชอบการออกกำลังกายแต่ก็สามารถทำให้หุ่นเป๊ะได้ ขอบคุณตัวเลือกดีๆที่ช่วยเหลือคนไม่มีเวลาออกกำลังกายค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ iPhone 6 นะ อย่าเพิ่งดีใจและตื่นเต้นนะ อันนี้น้ำขอมาอ่านก่อนนิดนึง คนนี้บอกว่า
ความรู้สึกเหมือนไขมันแตกตัวเป็นการ burn ที่สัมผัสได้จริง ๆ สมชื่อสเปรย์ร้อนสลายไขมันเลยค่ะ ของดีจริงๆชอบมากค่ะ คนนี้ของพี่สุกัญญานะคะนี่
ไม่รู้เดี๋ยวจะงงว่าอ่านอะไรสเปรย์ร้อนสลายไขมันนะคะ original ต้นตำรับที่แรกและที่เดียวในประเทศ การันตีการเห็นผลนะคะ ไปดูในไอจีได้ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ขวดแค่นี้นะคะ ใช้ได้เป็นเดือนๆนะ ขอบอกยิ่งใช้เยอะยิ่งเห็นผลเยอะ
ขออนุญาตแกะเลยดีกว่านะคะ บอกก่อนว่านี่คือยังไม่ได้แกะนะอย่าเพิ่งตื่นเต้น คนนี้ส่งมากี่ฝาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ส่งมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
10 อันเยอะมาก หลังจากการใช้ Extra Body Firming แล้วทำให้ส่วนที่ย้วยๆมันกระชับขึ้นมาก ชีวิตนี้คงขาด Extra Body ไม่ได้แน่ๆเลย อันนี้นะคะ นี่ฉันก็ไม่ได้มโนอ่านนะ ดูเขาเขียนด้วยลายมือทุกอันนะคะ นี่เลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะคะ นอกจากมันจะช่วยสลายไขมันได้ตรงจุด ลดเซลลูไลท์และผิวเปลือกส้มมันยังทำให้แบบว่าบางคนออกกำลังกายใช่ไหมคะ แต่สังเกตป่าว่าเฮ้ยทำไมออกกำลังกายแล้วเนื้อมันแบบว่ายิ่งห้อยๆเหลวๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นั่นเอง
อันนี้
ให้คะแนนศิลปะได้ปะ หมดเขตการส่งถึงวันที่ 25 ธันวานะคะ ส่วนเราจะประกาศประมาณหลังวันที่ 10 มกราคมเพราะว่า LOOKNAM น่าจะอยู่ต่างประเทศนะคะน่าบอกว่าเหตุผลที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่า 1 เซลลูไลท์ลดลงผิวกระชับสัดส่วน ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยต้องใช้ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือทำให้ใส่กางเกงขาสั้นไม่อายใครเราบอกแล้วนะคะว่าจะสั้นเสมอหู หรือจะสั้นขึ้นเหนือหู ก็ไม่อายใครบอกแล้วพูดเลย
นี่ยังมีอีกเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเอามาให้ดูเป็น sample แค่นี้ก่อน แต่เราอยากอ่านอันยาวๆมากเลยอะ นี่ไม่รู้เขียนเรียงความหรือเปล่า <laughs> บอกว่าที่เลือกใช้ Extra Body Firming เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไปดูดไขมันค่ะพี่ลูกน้ำแล้วก็พอมีข่าวออกมาว่าตาย เลยหยุดความคิดโดยด่วนเมื่อหยิบเอาโทรศัพท์กดไลน์พี่ลูกน้ำเลยค่ะ ไม่รอช้า สั่ง2ขวดค่ะ พร้อมโซดาโฟม โซดาโฟมคืออะไร โซดาโฟมคือ
ฟองคือแบบนี้ ไม่ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ มันคือโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะ ช่วยลดสิวแล้วก็ทำให้ใบหน้ากระจ่างใสแล้วก็มีครีมด้วยนะอะนอกเรื่องละอะต่อไปเขาบอกว่าหลังใช้ไปวันแรกนะคะ รู้สึกว่าขากระชับมากๆเลย ใช้มาประมาณครึ่งขวดแล้ว ใช้ไม่ต้องเยอะใช้นิดเดียวแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ ดีๆค่ะ ไม่ธรรมดานี่นะคะ ดีๆ <laughs> ดิฉันไม่ได้อ่านเองนะคะเลยทำให้หนูหลงรักผลิตภัณฑ์ของพี่ LOOKNAM มากๆเลยและที่สำคัญหนูหลงรักพี่ LOOKNAM ตั้งแต่เห็นรูปและคำพูดพี่น้ำรู้ไหมว่าก่อนนอนหนูต้องดูไอจีพี่น้ำทุกวันโอ้ยซึ้งอะช่วงนี้อย่าดูนะเพราะว่าพี่ดราม่า นี่เลย
เราจะจับนะคะ สุ่มผู้โชคดีได้ iPhone 6 ไปใช้เลยชิคกี้ชิคกี้เก๋ๆนะคะ
อ๋อโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรบ้างใช่ไหมโปรโมชั่นตอนนี้1ขวด990 บาทนะคะจากราคา 1,050 บาทนะคะแล้วก็โปรโมชั่นซื้อ2ขวดแถม1ขวดนะคะในราคา 2,100 บาทสามารถสั่งซื้อที่ตัวแทนหรือว่าจะมาไลน์หา LOOKNAM ก็ได้นะแต่ว่าอย่าช้านะคะเพราะว่าโปร2แถม1หมดวันที่5 มกราคมแต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้น iPhone 6 หมดเขตวันที่ 25 ธันวาแล้วก็เราจะไปประกาศผู้โชคดีหลังวันที่ 10 นะคะโอเคไหม นี่ส่วนพรุ่งนี้นะคะเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้จะอัดพรุ่งนี้แต่ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่นะคะสำหรับคนที่ถาม LOOKNAM มาว่า ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ LOOKNAM มีอะไรบ้าง
นี่กำลังจะเตรียมให้ดูนะคะ มีอุปกรณ์ทำผมมีขนตาปลอม มีเยอะแยะมากมายนะคะ ไปละบาย